เวสต้านะครับสายใหม่ที่มาพร้อมกับ mechanic ที่เรียกว่าการเดินเครื่องนั่นเอง เป็นการเดินเครื่อง product ที่เรียกว่าเหมือนกับประธานบริษัทสั่งใช้งานเครื่องจักรต่างๆบอกเลยว่าเท่ระเบิดนะครับส่วน list จะเป็นยังไง รับชมกันเลยครับผมปั๊บปั๊บและลายนะครับใส่เป็นศูนย์หนึ่งสองสามของสายมันเลยนะครับเกรดหนึ่งถูกเกรดสอง ride ทับผม search order product หนึ่งใบครับเอามา set order ได้เลยนั่นเองบอกเลยว่าทำให้สามารถเล่นออเดอร์ใน turn เกรดสองได้อีกใบหนึ่งนั่นเอง ส่วนเกรดสองของผมสามารถ soul blast หนึ่งเพื่อ operate order หนึ่งใบหรือว่าเรียกว่าเดินเครื่องนั่นเองนะครับผมการเดินเครื่องก็เหมือนกันที่ว่าเราเลือกออเดอร์หนึ่งใบนั้น แล้วก็ทำความสามารถตามที่เทคมันบอกตามเดินเครื่องนั่นเองนะครับผมอย่างตัวนี้ก็ call ลงได้ตัวนี้ก็เปิดห้า call อะไรอย่างนี้ก็ประมาณนั้นครับผม แล้วก็ใส่อีกเทคหนึ่งครับผมถูกเกรดสาม ride ทับ ลากออเดอร์หนึ่งใบครับจาก order zone เนี่ยลง drop zone แล้วก็ search order เกรดสองมาเซตได้นั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้เราสามารถรีกองได้นิดนึงนั่นเองแล้วก็สามารถ หาของได้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม แถมเกรดออเดอร์บางใบเนี่ยถูกส่ง drop zone ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันสามารถโดดเข้า soul หรือจะเป็นโดดเข้า order zone เหมือนเดิมก็ได้นั่นเองอย่างออเดอร์หมาราคาร้อยสิบบาทนั่นเองนะครับผม <laughs> และจะเป็นเวสต้าในเป็นล่าแวงของเรานะเทคบอกว่าเมื่อออเดอร์ถูกการ operate นะสามารถบวกตัวนี้บวกห้าพันนั่นเองนะครับและตอนมันตี มันจะ operate order หนึ่งใบหรือเดินเครื่องออเดอร์หนึ่งใบนั่นเองนะครับผมสามารถ turn หนึ่ง operate ได้มากสุดสองสองใบต่อ turn นะตอนนี้นะตอนนี้นะ อนาคตบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายเลยเก่งโคตรนั่นเองนะครับตอนนี้ยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่า เล่นได้ชิวๆนั่นเองนะครับเกรดสามนะใส่เป็นหน้าแวร์มาสามใบ persona ride แค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรมากเลย ส่วนเกรดสองนะใส่แบบนี้เลยครับตัวสี่ใบนะเทคบอกว่าเมื่อลงครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับถ้าไม่มีการเล่นไม่มีการ operate order turn นี้ครับสามารถ operate order ใบนั้นใบหนึ่งได้นะครับแล้วก็ถ้ามีการ operate order turn นี้ตัวมันจะปัด ห้าพันเป็นตัวตีสิบสามครับเพราะมันยืน แปดพัน ปัญญาอ่อนนะครับผมแล้วก็ใส่เป็น Combine Launcher สองใบครับถ้ามีการเล่นออเดอร์จากมือครับสามารถ counter blast หนึ่งตัวมันเอาจาก drop zone นั่นเองแต่ถ้ามันตีเกรดสามหรือมากกว่าแล้วเรามีออเดอร์สองใบเนี่ยมันจะตีบวกหมื่นไปตีตัวตัวที่สองหมื่นครับตีแรงสุดของ deck แล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็ใส่เป็นตัวหงาย dam สองใบครับหากมีออเดอร์ไฟทุต maximum maximum เดินเครื่องนั่นเองนะครับสามารถ soul blast หนึ่งเพื่อหงาย dam ได้หงาย dam ง่ายสุดใน deck นี้แล้วนะครับถ้าใน late game นะ แล้วก็ใส่เป็นเพนกวินเพนกวินมาสองใบครับถูกทิ้งปุ๊บเปิดห้าหาออเดอร์ได้นั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างใช้ได้ครับไม่แย่มาก เพราะว่าเราอยากได้ออเดอร์มาเซตเพื่อจั่วหนึ่ง soul charge มีออเดอร์อีกใบหนึ่งเป็น my turn เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเกรดหนึ่งใส่เป็นน้องคนนี้เลยครับมีเทคบอกว่าถ้าไม่มีการ operate order turn นี้ครับสามารถ counter blast หนึ่ง rest น้องเองนะครับเพื่อ operate order หนึ่งใบได้เองเพราะว่าเป็นตัวไม่ต้องไปเทคเมื่อลงไม่ต้องไปเทคเมื่ออะไรเป็นแค่ตัวค้างบอร์ดเฉยๆ counter blast หนึ่ง rest ตัวเองเปิดห้าขอ operate order order ได้แต่กูใช้เทคนิคนี้เลยก็ลืมไปเลย แล้วก็ใส่ใบไม้สามใบครับพี่เทคบอกว่าเมื่อจบการลงที่มัน boost ครับถ้าถ้าเรามี set order อยู่เราสามารถเข้ามาตัวมันเสียบโซ่หงาย dam ได้นั่นเอง เป็นตัวหงาย dam ได้นะก็ได้ soul ด้วย deck เรา soul เยอะมากสำหรับมีตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ พี จี ไว้ที่มือสี่ใบนั่นเองนะครับผม สังเกตได้ว่า deck เราเกรดหนึ่งค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าเรามีออเดอร์น้องหมาที่สามารถ call เป็นตัวเกรดหนึ่งได้อยู่แล้วนะครับก็เลยชิวๆหน่อยนั่นเองนะครับ ถัดไปเรามาดู key หลักของ deck ก็เลยก็จะเป็นออเดอร์ต่างๆนะจะมีออเดอร์น้องหมานะเทคบอกว่าเมื่อถูก operate นะมันจะเป็นตัวมันจะออกมาลงมาช่องตีได้นะลงมาช่อง rear ได้เป็นตัวตีหมื่น boost ได้นั่นเอง แล้วก็อีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อถูกนำออกจาก order zone ลง drop zone นะสามารถเอามันเข้า soul หรือจะไว้ order zone เหมือนเดิมก็ได้ทำให้เป็นการ reuse ของดีมากๆเลยนั่นเองใส่หนึ่งใบครับผม แล้วก็ใส่เป็นออเดอร์ My Turn ครับใส่มาสามใบเทคบอกว่าเมื่อถูกเซตนะครับถ้า van ติดชื่อบลิสนะครับสามารถโจเราโจหนึ่ง soul charge หนึ่งนะครับแต่ทั้งมือคืนและทั้ง soul charge แถมเทคนะเมื่อถูก operate ใน main phase นะสามารถเปิดห้า call การ์ดไม่เกินหนึ่งใบได้นั่นเองครับผมแล้วถ้า operate เดินเครื่องใน battle phase จั่วหนึ่งนั่นเองครับผมก็ทั้งเติมมือปูบอร์ดได้เก่งชิบหายเลยแล้วมาจากสูตรเก้าแล้วเก่งสุดๆไปเลย แล้วก็ใส่เป็นออเดอร์สุดกากครับเป็นไฟทุตนั่นเองมีเทคบอกว่า เมื่อถูก operate ครับ retire rear guard แถวหน้าอีกฝ่ายหนึ่งหนึ่งใบครับถ้า retire ไม่ได้อีกฝ่ายลบห้าพันนะเทคโคตรกากอะเพราะว่ารอล่างเกรดสามก่อน เทคเทคยังบอกว่าครับถ้า van เกรดสาม ride ทับเกรดสามนะครับสามารถเอาตัวมาในลง drop search ออเดอร์ไฟชุด maximum maximum จากกองหรือมือหนึ่งใบมาเซตได้นั่นเองครับผมเพราะว่า ไอ้ใบนี้มันเล่นไม่ได้ คุณต้องเล่นจากใบนี้เท่านั้นต้องรอเพอก่อนนะครับถึงจะเซตได้นะครับก็เลยใส่เป็นใบนี้ ถ้ารอศูนย์เก้ามาถอนใบนี้ก็ถอดทิ้งแล้วเพราะว่ายังมีสองซับศูนย์เก้าที่เซตตัวนี้ได้ฟรีๆเลยนั่นเอง กับตัวนี้ครับผมมีเทคบอกว่าการ์ดใบนี้ไม่สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็เทคนิคบอกว่าเมื่อถูกเดินเครื่องนะครับยิงเลฟยิง rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็อีกฝ่ายลบห้าพัน ใบเนี้ยมันต้องไม่ได้ยิงแถวหน้าใช่ไหมถึงจะลบห้าพันแต่เนี้ยแต่ทั้งยิงนะลบพลังโคตรเก่งแถมอย่างเทคเทคอีกเทคนึงบอกว่านะเมื่อถูก operate counter blast หนึ่งครับเด้ง rear อีกใบหนึ่งเราขึ้นมือแล้วก็ call มามาตีได้ตียี่สิบสามนั่นเองบอกเลยว่าถ้าเพิ่มมันก็ตีสามสามนะ deck เราจะเป็นสี่ deck สี่ wave เฉยๆนะครับถือว่าใช้ได้ครับไม่แย่เก่งมากๆ เพราะมัน base ตีแรงนะอีกฝ่ายลบพลังถ้าลบพลังไปสองรอบก็ลบอีกฝั่งลดเหลือสามพันนะก็ก็เจ็บหนักอยู่นะส่วน trigger กับ trig มาตรฐานทั่วไปก็เป็นคีแปดนะครับผมแล้วก็เป็นดอไม่ใช่ดอเดี๋ยวใส่ front ดีกว่าเพราะว่า deck นี้เราผมลอง test มารู้สึกว่าใส่ดอ deck จะเอาเอาได้นะใส่ดอก็โจทย์จะ trig นะใส่ front มาตีแรงๆดีกว่า นะครับใส่ front มาสามใบแล้วก็ใส่เป็น heal มาสี่ใบเป็น over trigger เทามาหนึ่งใบนั่นเองนะครับผม เราดู list เรียบร้อยแล้วไปดูสอนเล่นจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยครับผมปิ้ว โอเคครับผมเข้าสู่ช่วงสอนเล่นของ ซี อี โอ Westra ของสุดศูนย์เจ็ดแล้วนั่นเองครับเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยนะครับ คิดตับกองไปก่อนนี่หนึ่งนะครับจุห้าใบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมือแรกก็เทพเลยขอสอนที่เป็นการเริ่มก่อนแล้วกันนะเปลี่ยนสี่ใบเลยโอ้ว้าว ขอได้ใบหนึ่งเออเก่งเก่งเก่งเอ๊ะมืออุ้ยมือเทพวะเนี่ย มือป๊อกชัดชาติ มือป๊อกเหรอไม่มีการ์ดได้โดนแห่นี่ตายได้เลยนะครับเนี่ยกองมากันทีนึงปึ๊บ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  แบบนี้โจโอเวอร์แน่นะผมรู้สู้ทรงละ อย่างนี้คิดหนักเลยทิ้งอะไรเข้า turn จั่วครับผมอุ้ยโอ้กูจั่วโอเวอร์จริงด้วยพี่จ๋าทิ้งเราใหม่ อะไรคนนี้จบแต่หนึ่ง dam แป้งไปเลยเข้า turn จั่ว ทิ้งเป็นโอ้ใหม่ก็ทิ้ง front ก็ได้ครับ ride เป็นคนนี้ skill ride line ครับ search ออเดอร์เกตหนึ่งมาเซตได้เลย search เป็นบ้านหมา จริงบ้านหมาผมแทบไม่ได้ใช้เลย ผมใส่มาแบบพอมันมันฟูเฉย เพราะจริงเราใช้บ้านหมาบ้านหมาเราไม่ค่อยใช้เราใช้เป็นเกรดสองมากกว่าเอาไปเลยแต่เกรดสองมากกว่าจริงๆอย่างนี้ใช่ไหม มาเซตเลย เรากด skill ตัวอื่นก่อนนะครับ อย่ากด skill นี้ก่อนเราก็ต้องกด skill ตัวอื่นก่อนแล้ว call เป็นแบบนี้แล้วกันครับ skill ครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเอ้ยอย่าเพิ่งคนนี้อย่าเพิ่งปั๊บปั๊บปั๊บอย่าเพิ่งเซตคนนี้ก่อนนะผมจั่ว soul charge soul charge trigger เอ้ยแล้วก็คนนี้ call ลงมาเลย skill ครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง operate เป็นคนนี้ครับ เดินเครื่องคนนี้แล้วกัน เปิดห้า call ครับผม สองสามสี่ห้าอู้ combine เชอร์ ขอ combine แล้วกันครับ ที่เราสับกล่อง เอา combine แห่มาไม่เรียกว่าแห่เรียกว่าแบบเอามาเซตไว้ก่อนนะเผื่อแบบ turn หน้าได้มาเซตได้อะไรเงี้ย เผื่อ turn หน้ามีมือให้เซตแล้วก็เซตจากมือแล้วก็แต่คอโด combine ได้ไงเก่งๆเลย skill van ครับ soul blast หนึ่ง operate ใบเดิมครับจริงๆ operate หมามัน operate หมา boost มือมันชัวร์กว่าไงแต่ผมชอบเปิดห้ารีดกองดีกว่าเปิดห้าถ้าดีสุดก็คือ call เป็นโบไม้เอ้ยนี่อยากจะรู้ใจ call โบไม้ไปเลยครับผมปึ๊บ เพราะตัวนี้จะตีออกสิบสามแล้วนี่ตัวนี้จะตีออก สิบสามบวกแปดมันยี่สิบเอ็ดตีไม่เข้าไม่ใช่ตีไม่เข้าไม่บัตรเส้นนะตีข้างนี้แล้วกัน สิบสามกับสิบแปดนะครับก็ปัดเส้นอยู่เพราะอีกฝ่ายเพิ่งเกรดหนึ่งอีกฝ่ายเพิ่งเกรดหนึ่งแล้วตีสิบสามกับสิบแปดแล้วก็ van ตีหมื่นนั่นเองนะครับ ถึงจะบอกว่า deck เราใส่ front แต่ผมก็อยากเอา van rear ข้างเปิดก่อนอยู่นะเพราะ deck เราแม่งเทคเดียวหยุดจริงๆ ไม่ไหวจริงๆนะครับ หรือจะ call ไม้ไปนี่ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบ วิธีแก้ไง call ไปนี้มาจบ easy เลย van ครับตีหมื่นครับผม ได้เช็คครับ ฮิวครับฮิวได้อู้ฮิวได้ชิบหายแล้วโดนกัก dam แน่เลย แย่แล้วทีนี้ ตีครับอันนี้พลังให้ combine แล้วกัน ตีเสร็จนี่ตีไปปุ๊บปุ๊บอ่ะจบ turn นะผมจบ turn ที่สองตัวนี้ตาย ถ้ากรณีดีสุดคือเขาถ้ากรณีที่แย่สุดเขาจะกัก dam เราแต่ว่าสมมติเป็นกลางเขาไม่กัก dam แล้วกันสมมติสัก ให้ให้สัก dam หนึ่งอะไรเงี้ยเข้า turn stand and draw ไปทุสแม็กซิมทิ้งแม็กซิมครับ ใช้เป็นนี่เลย เวสตรา skill เวสตราครับ ไม่ใช่ skill เวสตรา skill ไล่ไล่ครับลากลง drop search หนึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ จริงๆ search เป็นตัวนี้ก็ได้ไฟชุดครับ มันไม่ควร search ไฟชุดอยู่แล้วอะคิดคิดอะไรเยอะวะ มันควร search ไฟชุดอยู่แล้วครับจริงๆสับกล้อง search มาเซต ทีนี้เราไม่มีออเดอร์เซตมือเลยไม่เป็นไรครับ skill นี้ครับบ้านหนึ่งเลยตัวเอง activate เป็นคนนี้เปิดห้า call โคตรเก่งรัดมาเก่งจัดๆเป็นคนนี้แล้วกันครับ soul blast ไง dam ได้ตอนไฟชุด S maximum maximum activate นะ ค่อยๆเล่นไปก่อนนะครับผม อย่างนี้เราเล่นเป็นอันนี้ได้นะ อีกฝั่งเพิ่งเกรดสามใช่ไหมเอ้ยเกรดเพิ่งเกรดสอง เราจะ call หมาโอ้ยหมาไม่ได้เอ้ย skill หมาก่อนลืม ถูกลง drop zone ครับเอาไปเซตหรือเข้า soul ได้ตอนนี้ soul เราเหลือเฟือครับเข้าไปเซตเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะเราจะ activate อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่มือตัวเนี้ยเราพอการได้อยู่แล้วชิวๆเราเอา wave เพิ่มเนี่ยเพราะตอนนี้เราไม่มีตัวตีเลย van ตีเลยครับ skill van ครับ activate หนึ่งใบ บวกหมื่นหมื่น activate หนึ่งใบมานี่ มาตีได้นั่นเองสิบยี่สิบสามตี van ก็จะเป็นได้คนนี้ คนนี้ขอบคุณมากมีเล่นเต็มเลย แล้วคนนี้ตีหมื่นนะผม สิบแปดตีเสร็จเซฟโซ่ไง dam ครับ แล้วก็เซตเหมือนเดิม ผมรู้สึกว่า deck มันค่อนข้างโอเคกับคุกนะเพราะว่า deck มัน call order มาตีอะออเดอร์มากับ จนจบ turn มันกลับ turn เนี่ยไอ้จนจบ turn มันกลับออเดอร์ก็เลยชิวๆเซตไปครับ รับสัก ฮิวไม่ไม่โดนฮิวไฟทุส หน้า van ชิบหายไม่มีเพอร์สมมติหน้า van ขึ้นมือแล้วกันนะครับอย่างนี้เพราะว่าไม่มีเพอร์นี่งานหยาบนะงานหยาบสุดๆไปเลยที่นี่ไป <laughs> กูโกงโชว์เลย stand and draw ผม persona อะไรครับจั่วถ้าจั่วไฟทุสโอเคไม่เป็นไร skill นี้ครับผม ลากลงหลุม search ไฟทุส maximum จากนี่ จากกองลงมาเซตได้ ไปนี้ นะครับ ถ้าสมมติว่าเรารีบปิดใช่ไหมเราก็สามารถ activate ไฟซุป maximum โลๆได้เลย ถ้าเราชอบนะ ถือว่า ลดพลังสามพันก็ impact มากพอนะ ขอไปนี้ครับ skill counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง ถ้าถ้าแบบเอาแบบ turn ปิดเลยใช่ไหม สุปเพอร์ไม่ขึ้นได้เลย เรา activate ไฟทุก maximum ไปเลยครับไม่ต้องปูบอร์ด แต่จะยิงอยากปูบอร์ดนิดนึงนะ activate ไฟทุก maximum ก็ได้ครับ อีกฝ่ายลบห้าพันแล้วก็ยิง rear guard หนึ่งใบนะครับ ก็เก่งใช้ได้ เก่งไม่ใช่เก่งใช้ได้ เก่งเลยนะครับผม call ใบนี้มาตรงนี้ มาต่อตูดได้นะ หรือถ้าเล่นอย่างนี้เราสามารถ call over ไปตียิงได้เลยเพราะว่าเราเพอมาใช่ไหม over ไปตีมันจะตีออก สิบห้าแล้วก็ค่อย skill ของไฟทุดเด้งขึ้นมือก็ได้แต่ทำทำไมวะ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่อย่างนี้มือเป็นอย่างนี้นะครับ call เป็นอย่างนี้นะปุ๊บปุ๊บ นะครับก็เป็นตีไป บวกห้าพันนะเพราะว่ามีการเล่นออเดอร์เท่านี้ ไม่ใช่เล่นออเดอร์ activate order ยี่สิบสามตี van ครับ van ตี อันนี้เห็นการ activate บวกห้าพันไปแล้วนะ แล้วก็ van ตีปุ๊บ activate ในใบหนึ่งครับ activate ไฟทุด maximum อีกรอบหนึ่ง อีกฝ่ายลบห้าพันยิงเรียนหนึ่งใบ skill นี้ครับผม แฟนทรุดยิง บาสหนึ่งเด้งขึ้นมือ call มาได้ ไฟทุดตีออกยี่สิบสาม สามสาม สี่เอ็ดข้างนี้ตีสี่เอ็ด van ตีออกสามสามครับผม twin drive critical trigger เอาให้ข้างขวาก่อนเพราะตีเริ่มไม่เข้า second check critical trigger โอ้กูโคตรโม้เลยนั่นเองนะครับผมพลังให้ข้างนี้เกี้ยวข้างนี้เลยนั่นเอง แล้วก็ไฟชุด maximum ตีแรงสุดตีออก สามสามสี่สามสี่สามบวกกับห้าพันห้าหมื่นหนึ่งตี van ครับผมตีเสร็จเสียบ soul ง่ายแดมห้าหมื่นหนึ่งสองคีย์นะ นี่ตีไป จบ turn กับออเดอร์ครับ จบ turn เรามี กองบอร์ดเหลือแค่ใบเดียวครับเพราะที่เหลือขึ้นมือหมดแล้วค่อนข้าง deck clear board ค่อนข้างโอเคนะ ปล่อย dam ปล่อย dam guard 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 มามือเลยก็ได้ครับอย่างนี้ชิวๆสบายๆก็เดินนับจั่วโอ้จั่วใบนี้อีกแล้ว อย่างนี้เราสามารถข้อ อยากปูบอร์ดก่อน ขอปูบอร์ด activate คนนี้ครับเปิดห้าคอ เป็นคนนี้เสียจะได้อยู่ ข้อเสียเดียวของ deck ตอนนี้คือมันมีพวกแบบ ถ้าคุณยังไม่ activate order turn เนี้ย ซึ่งมันมี สอง ตัวด้วยไงทำให้ตอนนี้สามารถเล่น order ได้มากสุดแค่ สอง ใบนะ เอาไป order ได้มากสุดสองใบโคตรเศร้าซึมเลยนั่นเอง กับที่ นี่ดูได้ดีไม่ได้เพอมาเบาๆสิบสามไปก่อนครับ ขอ ห้า บาท แวนตี้เหมือนลืม activate หนึ่งใบ activate เป็นไฟทุต maximum แล้วกันครับ อีกฝ่ายลบ ห้าพัน กับยิงหนึ่งเดีหนึ่งเรียนหนึ่งใบครับ skill บัตหนึ่งในขึ้นมือ ขอไฟทุต maximum twin ได้เช็ค พี จี หน้า van โอเค ไฟทุตแม็กยี่สิบสามเอ้ยลืมไป นี่ตีครับ นี่ skill เหตุผลว่า activate soul blast หนึ่งหงาย dam ได้ เป็นตัวหงาย dam ที่ค่อนข้างสมดุลสุดแล้ว แต่ข้อเสียคือมันมีแค่ skill หงาย dam ไปแล้วก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใส่แค่สองใบก็พอแล้วจริงๆ มันเยอะไปก็ไม่ดีนะนี่ตียี่สิบสามนี่ตีสิบแปดบอกเลยว่า deck ก็ประมาณนี้ผม แต่อีกฝั่งพลังก็จะ deck มันดูเหมือนไม่ได้ตีแรงมาก แต่ว่าพลังอีกฝั่งลดลดลดแปดพันลดสามพันมากสุดตอนนี้ลดสามพันได้ แต่ถ้าอนาคตใช่ไหมมันจะแต่ถ้ามันลดติดลบได้อนาคตอะตอนนี้ก็ยังเป็นประมาณนี้อยู่ครับ เป็นที่ค่อนข้างรัดมาและสบายขึ้นเยอะเลยนั่นเอง ถือว่าเก่งขึ้นเยอะเลยครับ จากที่ผม test มาจาก ศูนย์เจ็ด ล้วน ศูนย์เจ็ด ล้วนนี่โคตรกากเลยใจเล่นเลยนะครับ แต่มีอันนี้ขึ้นสบายขึ้นเยอะ บอกเลยว่าก็จะเป็นประมาณนี้ของสำหรับ deck ของเวสซ่านะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเล่นสบายจริงๆนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูกันได้นะครับ ขอบคุณครับ เจอกัน บ๊ายบาย